สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ เรามาอยู่ที่งานไทยทำเป็นงานที่น่าภูมิใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่คนไทยเป็นผู้ผลิตเองนะครับ มีหลายอย่างเครื่องจักรกลนะครับ มีทั้งสิ่งที่คนไทยประดิษฐ์ขึ้นมา มีเครื่องสีข้าว มีเครื่องสเปรย์ดรายนะครับ และรถแทรกเตอร์อีกมากมายนะครับ เอาเป็นว่าเราไปชมบรรยากาศในงานเกษตรแฟร์กันเลยดีกว่าครับ เชิญครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับเกียรติในการทำความร่วมมือในการทำงานกับภาครัฐ และภาคเอกชน ซึ่งเป็นทำงานสามฝ่าย อย่างมีประสิทธิภาพและมีชื่อเสียงในระดับประเทศ ในนามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ให้เกียรติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผมคิดว่าเครื่องจักรกลการเกษตร และก็เทคโนโลยีทางด้านการเกษตร จะเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศก็หวังว่าท่าน ผู้แทน ท่าน อธิบดี ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีคงจะได้ไปขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมและทำให้ประเทศไทยมีความเข้มแข็งทางด้านนี้ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยินดีจะสนับสนุนทั้งเรื่องของ ทางวิชาการทั้งเรื่องการดำเนินการและกิจกรรมอื่นๆที่ท่านจะให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ บัดนี้ ถึงเวลาสมควรแล้ว กระผมขอให้การจัดงานในครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น และประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ และกระผมขอเปิดงานมหกรรมแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลการเกษตรไทย หรือไทยทำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
To use solar panel.
This is uh, ready to use so that you can just uh, you have the
Yeah, but this year COVID situation, unfortunately.
เจ็ดสิบล้านบาทนะครับ
Okay, uh, yesterday alone.
En deuxième partie.
ครับและตัวแรกสุดนะครับเป็นเครื่องของช่วยโลกร้อนลดลดร้อนนะครับไอ้พวกเศษไม้เศษหญ้าเศษ วัสดุเกษตรที่เราต้องเผาทิ้งทุกปีในช่วงเวลาตรงนี้นะครับนี่คือเครื่องสับอเนกประสงค์ครับจากบริษัทปฏิพงศ์นะครับ
Euh, d'un importateur euh, de Chine.
ก็เห็นว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเองก็มีการส่งเสริมสนับสนุนให้กับ ภาคเกษตรไทยเนี่ย ผลิตเครื่องจักรใช้เองนะครับโดยเฉพาะกระทรวงอุตสาหกรรมปีนี้ก็มีการส่งเสริมในเรื่องการเกษตรอุตสาหกรรมครับเกษตรอุตสาหกรรมก็ส่วนหนึ่งก็จะมีการผลิตเครื่องจักร ที่ใช้ในการแปรรูปตั้งแต่ต้นทางเลยก็ตั้งแต่ทำตั้งแต่ทำไร่กระบวนการผลิตที่ต้นทางก็มีการผลิตสินค้าเกษตรจนเข้าสู่กระบวนการแปรรูปสินค้าเกษตรที่ล้นตลาดนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่เราใช้อุปโภคบริโภคกันคือวัตถุดิบเอาไปบริโภคเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่จะมีการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับมันจะใช้สินค้าเกษตรจำนวนมาก
การแปรรูปนวัตกรรมเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดในเรื่องของเราก็คือว่าพืชผลเกษตรเนี่ยมันจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขนไปในสภาพที่สดจากไร่เนี่ยมันจะมีการแบกน้ำหนัก ในส่วนที่เป็นตัวสินค้าคือตัวผลไม้แล้วก็ตัวน้ำแล้วก็กาก แต่ถ้าเรามีโรงงานอุตสาหกรรมมีเครื่องจักรแปรรูปลักษณะนี้สามารถที่จะแปรรูปตั้งแต่ทำ น้ำเหล่านี้มามาใส่ขวดมาใส่บรรจุภัณฑ์ได้อันนี้เป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ต้องคิดว่าถ้าเราอยากจะกินจริงๆอ่ะแทนที่เราต้องไปเอาของสดขนมาจากภาคใต้ขึ้นไปถึงเชียงใหม่เงี้ยค่าขนส่งมันจะมีทั้งน้ำหนักมันก็แพงแต่ถ้าเราทำเป็นของแห้ง หรือทำเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถบรรทุกได้ง่ายและไปได้เยอะๆค่าขนส่งจะไม่ได้แตกต่างจากเดิม แต่มูลค่ามันสูงเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยการขนส่งก็จะลดลง นะเมื่อมันลดลงก็เป็นประโยชน์ในการขายไปทั่วประเทศไทยแล้วก็ส่งออกด้วยซึ่ง จุดส่งออกสำคัญมากเพราะไม้เราเป็นไม้เมืองร้อนผลไม้กับไม้เมืองร้อนมีรสชาติจัดจ้านกว่าคนอื่น แล้วต่างประเทศอยากได้แบบนี้เขาหาของกินสดไม่ได้ เขาก็มาเอาจากของแห้งตัวอย่างที่เราทำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่เราจะคิดค้น นะพอถึงทางโน้นเนี่ยเขาก็เพียงแค่ตัก ใส่น้ำชงแช่เย็นดื่ม นะอันนี้เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ในอดีตเยอะแยะแต่ปัจจุบันเราทำได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
เรื่องเกษตรอุตสาหกรรมที่กระทรวงอุตสาหกรรมทำอยู่นะครับเราจะส่งเสริมให้เกษตรกรหรือ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กเนี่ยครับนำเครื่องจักรเทคเครื่องจักรที่ผลิตโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาแปรรูปสินค้าเกษตรยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าสับปะรดหรือมะนาวก็ตามนะครับก็เอามาทำ ทำเป็นสเปรย์ดรายครับทำเป็นมะนาวผงเป็นมะนาวพร้อมดื่มพวกนี้นะครับก็จะทำให้สินค้าเกษตรที่มันล้นตลาดอยู่เนี่ยสามารถมาแปรรูปแล้วก็ปริมาณน้อยลงแต่มูลค่ามันเพิ่มขึ้นก็เป็นการเพิ่มมูลค่าในกระบวนการผลิตของของประเทศไทยเองนะครับครับ
เป็นยังไงบ้างครับ งานที่มหาลัยวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ มีเครื่องจักรหลากหลายมากมายนะครับ มีพันธุ์พืช มีอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ งานกำแพงกำแพงแสนนี้ครับ จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ